อ่าเรามาที่วงจรแบบขนานกันเลย นักเรียนก็เปิด กิจกรรม หนึ่งจุดห้า วงจรไฟฟ้าแบบขนานในหนังสือหน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ ในรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ยคือวงจรขนาน เราวาดสิคะ ว่า แผนภาพเป็นอย่างไร ภูวดลสายแปลงเพิ่งเข้า
กูโดนเน็ตมันไม่ดีครับครู
โอเคแหมรีบพูดเลยนะ เพื่อนกันหรือไง เรียนเช็คจุดเลยนะ วงจรนี้ก็จะเริ่มยากนิดนึงนะ สุขสุสุชากีก็เพิ่งมา หลอดบนคือหลอดกอ หลอดล่างคือหลอดขอ หลอดกอเนี่ยขนาดมัน สองจุดห้า โวลต์นะ หลอดขอ หก โวลต์ ขนาด สองจุดห้า โวลต์เนี่ยหมายถึงว่ารับกระแสไฟฟ้าได้ไม่เกินเท่านี้ อันนี้ก็ไม่เกินเท่านี้ หลอดขอจะหลอดใหญ่กว่าหลอดกอ ไอ้นั่นเองสังเกตดูตามรูปเนี่ย หลอด กอเนี่ย มันจะสว่างกว่า
ฮะ
อืม นี่หลอดขอจะ สว่างน้อยหน่อย แล้วก็ให้คิดตามว่ามันเป็นเพราะอะไรต่อไป ตอนนี้ยังไม่บอก นี่ค่ะก็จะเขียน
ว่าแรงดันตกคร่อมเท่ากัน
มัน อ่ะ ดูต่อ มีใครยังไม่เสร็จไหม ไม่มีผ่านนะคะ เอาละเราวัดความต่างศักย์ก่อน ความต่างศักย์ที่วัด โจทย์บอกให้เราวัด ที่จุด บี ซี ก่อน นี่ค่ะ ตามรูปคือ B มันอยู่ตรงนี้เนาะ C มันอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันคือสายไฟ เพราะนั้นขยับมานิดนึงตรงที่จุด B ก็คือจุดที่มันเชื่อมตรงนี้นั่นเอง และนี่นี่ค่ะ นี่คือจุด B นั่นเองลูก และนี่คือจุด C ครูก็ ต่อ ขั้วบวกเข้ากับขั้วบวกของโวลต์มิเตอร์ นี่แล้วก็เข้ากับขั้วลบของโวลต์มิเตอร์แบบนี้นะคะ อันนี้เห็นชัดๆ อาวาดรูป แสดงการเอาโวลต์มิเตอร์เข้าไปต่อที่ คร่อมที่ บี ซี หรือคร่อมที่หลอดกอนั่นเอง นักเรียนลองวาดรูปเองนะคะ แล้วก็มาเช็คกับครูนะ แล้วค่อยมาเงยหน้าเช็คกับครู รูปมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เรียนในทางปฏิบัติ กับแผนภาพมันจะมีความต่างกันเล็กน้อย เวลาในทางปฏิบัติเราต้องหาจุดเชื่อมไง ตรงนี้คือ V B C ซึ่งมีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูในตารางบันทึกผล นี่ค่ะ รูปนี้ เราก็จะดูค่าว่า วี ดี อี มีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูในการทดลองของครูโอม ทีนี้ถ้าเป็นในแผนภาพ นี่จุด D จะอยู่ตรงนี้ จุด E จะอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ค่ะ เชื่อมเข้าขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ ให้นักเรียนสังเกตนะเนี่ยบวกมันจะอยู่ทางฝั่งบวกเนี่ยเสมอเวลาแผนภาพนะและนี่ลบเนี่ย ขั้วบวกของ แหล่งกำเนิดไฟก็จะต่อเข้ากับ บวกของทั้งแอมมิเตอร์แล้วก็โวลต์มิเตอร์ ต่อไปค่ะ จุดสุดท้าย หน้าถัดไปคือ เอ เอฟ จากรูปนี้จะต่อยากนิดนึง A อยู่นี่ค่ะครูหาสายไฟมาเชื่อมตรงนี้จุด F เนี่ยค่ะ อันนี้คือจุด D นี่คือจุด E A F โอ้ย F อันนี้ F นะคะ แล้วก็ หรือตรงนี้ ให้เป็นจุด D ก็ได้ เหมือนกัน ตรงนี้ก็ E ตรงนี้ก็จะเป็น B หรือ C รูปที่เกิดขึ้นก็จะเป็นนี้ ในทางปฏิบัติ จุด เอ เอฟ จะต่อยากนะคะแต่วาดภาพไม่ยากเท่าไหร่ ดูนะเด็กๆ D E B แล้วก็ C เอ เอฟ อยู่ตรงไหน นี่ค่ะ เด็กๆ จุด A เนี่ย ถือว่าใช่จุดนี้ก็เหมือนกันนะจุด A หรือจุด จุดนี้ก็เป็นจุด A ได้ จุด D และจุด A ก็ถือว่าเป็นจุดเดียวกันเหมือนกัน เนี่ย จุดนี้ จะบอกว่า A D แล้วก็ B เนี่ย คือจุดเดียวกัน พูดได้เลย แล้วก็ ในทำนองเดียวกัน C E F ก็คือจุดเดียวกัน เพราะนั้นจุด A F ค่อมตรงจุด A จุด F หรือค่อมตรงจุด D E หรือค่อมตรง อันนี้จะยากนิดนึงนะดูก่อน B C เนี่ย มันคือค่อมที่จุดเดียวกัน ทีนี้โจทย์เขาให้หาที่ เอ เอฟ เรามาดูผลการทดลอง พิมนารา
อะไรคะครู
ความต่างศักย์ที่ตำแหน่ง บี ซี
หนึ่งจุดแปดโวลต์ทั้งหมดเลย
อ่าช้าๆ หนึ่งจุดแปด โวลต์ ดี อี
หนึ่งจุดแปดโวลต์
หนึ่งจุดแปด โวลต์ เอ เอฟ
หนึ่งจุดแปดโวลต์
เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปตรงนี้นะคะ ที่ครูบอกว่า A D B เนี่ยคือจุดเดียวกัน แล้วก็ F D E E เอ่อ E แล้วก็ C คือจุดเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราวัดค่อมจุดนี้มาจุดนี้ ค่อมจุดนี้มาจุดนี้ ค่อมจุดนี้มาจุดนี้ มันจึงเท่ากันเลยค่ะ V A F จะเท่ากับ V B C จะเท่ากับ V D E ก็เป็นไปตามผลการทดลอง สรุป เอ เอฟ มันคือ V รวมทั้งวงจร ส่วน บี ซี นั้นคือความต่างศักย์ที่ค่อมหลอดไฟฟ้าหลอดกอครูให้เป็น วี หนึ่ง วี ดี อี คือความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ค่อมหลอดขอครูให้เป็น วี สอง เราจะได้ V รวมมีค่าเท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง หรือความต่างศักย์ไฟฟ้าเท่ากันทั้งวงจรจ้ะอ่ะเรามาวัดกระแสไฟฟ้าที่จุด A วาดรูปเลยที่จุด A มันอยู่ตรงไหนจุด A อยู่จุดนี้และสังเกตดูต่อแอมเข้าไปเลยว่านั้นแอมมิเตอร์จะอยู่ที่จุด A เลยแล้วหลังจากนั้นกระแสไฟฟ้าจะแยกไหลเป็นสองเส้นเส้นบนเข้าหลอดกอเส้นล่างก็เข้าหลอดขอจุด D นี่อยู่นี่คือแยกมาแล้วแล้วก็จุด E คือหลังจากออกไปมาดูหลอดกอตรงนี้ก็ต้องเป็น B ตรงนี้ก็ต้องเป็น C ทิศของกระแสไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเขาให้วาดทิศด้วยตรงนี้แหละคือ I รวมกระแสไฟฟ้าแยกไหลฝั่งไปทางหลอดกอให้เป็น ไอ หนึ่ง ฝั่งไปทางหลอดขอให้เป็น ไอ สอง ตรงนี้ก็เป็น ไอ หนึ่ง อยู่ แต่พอมาอยู่ตรงนี้เป็น I อะไรคะ ห้ามตอบ I love you นะ ตรงนี้ I อะไรคะ อ้าว I อะไร
ไอรวม
ไอสอง
ไอ
เออ
ใช่เหรอ ตรงนี้ต่างหากละ I สอง
ไอรวม
ไอรวมปะครู
เออ ใช่ รวม
I love you.
I love you.
อุ้ย
ไอรวม
ไอคอกไอแคก
ครับอืมไอครับไอแคก็ได้ครับ
อ่ะสาวๆสู้ๆ เรื่องนี้มันเข้าทาง หนุ่มๆเขาสาวๆสู้ๆ ตอนนี้เราต่อวงจร แบบอนุกรมแล้วก็วัดกระแสที่จุด A กระแสที่จุด A มีค่าเท่าไหร่นะ ก็คือเราต้องการวัด I รวมนั่นเองมีค่าเท่าไหร่ อ๋อคุณลืมจุด F ด้วย จุด F อยู่ตรงนี้นะคะ มีใครยังวาดรูปไม่เสร็จ ส่งเสียง ไม่มีนะคะ เรามาที่จุด B วาดรูป อืม อ๋ออันนี้เขียนขั้วหน่อย ขั้วบวกทางนี้ขั้วลบตรงนี้ของแอมมิเตอร์เมื่อกี้ไม่ได้เขียน พอวัดที่ตำแหน่ง B แล้ว ก็ไปที่ตำแหน่ง D
ถูกป่ะเนี่ย ว้า
เดี๋ยวครูรับเพื่อนเธอก่อนเธอก็ตรวจไป
โอเคถูก
ต่อไปลองเขียนที่ จุด F เลยค่ะ
ไปกวาดบ้านด้วยถ้าเก็บไม้กวาดบ้านอ่ะอยู่พวกเขากวาด
<laughs> ใครแม่ใช้ไปทำงานบ้านแล้วบอกเรียนก่อน อ่ะลองเขียนทิศของกระแสด้วย นี่ที่ตำแหน่ง F นะคะ เขียนแล้วก็เงยหน้ามาดู ใครจะให้ย้อนไปที่ตำแหน่ง D ก็บอก
ผมครับผมครับ
โอ้หนูค่ะหนู
อ่า ไปที่ตำแหน่ง D ก่อน แล้วก็ในระหว่างนี้คนที่เสร็จแล้วก็ตำแหน่ง F รอเพื่อนนิดนึง
ผมแบบนี้เขียนมาแล้ว
ลองเขียนทิศของกระแสไฟฟ้าฝึกเขียนได้แล้วนะ เพราะว่าต่อไปเราก็ต้องใช้ ให้ดูซิว่ากระแสไฟฟ้ามันแยกไหลไปแล้วมันตรงไหนเป็นคือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง พิมนารา
ตำแหน่ง A ศูนย์จุดสี่สามห้าแอมป์ค่ะ
ค่ะ
B ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ค่ะ
ค่ะ
D ศูนย์จุดสองสองห้าค่ะ
ค่ะ
F ศูนย์จุดสี่สามห้าค่ะ
เอาละเดี๋ยวครูจะวาดวงจร ฝั่งนี้ให้ดูละกันเพื่อให้เห็นภาพชัดๆตำแหน่งที่เราวัดกระแสไฟฟ้าก็มีจุด A มีจุด F นักเรียนให้สังเกต จุด A และจุด F มันคือ I รวม ถูกไหม ให้นักเรียนดูค่า ให้สังเกตค่า มันทำไมกัน มันเป็นไงคะ
เท่ากัน
ตอบ มันทำไมคะ
การ
เท่ากัน
เท่ากัน
นั่นเอง นี่ค่ะ ก็คือ I ที่จุด A เท่ากับ I ที่จุด F ทีนี้เรามาดูที่จุด B จุด B สติชา เราจะจบอยู่แล้วสติชาเพิ่งเข้า จุด B อยู่นี่ และจุด D จุด B คือ ไอ บี ไอ บี คือ ไอ หนึ่ง
เอายี่สิบอ๋อเฮ้ย
เปิดไหม
มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ แอมแปร์ ส่วนจุด D คือ I ที่ D มันคือ ไอ สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสองห้า แอมแปร์
เอามาเอาเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย
นักเรียน ลอง นำ ไอ หนึ่ง บวกกับ ไอ สอง ดูสิคะ มีค่าเท่าไหร่ อ่ะ ตอบเลยหนึ่งคน
ศูนย์จุดสี่สามห้า
สามห้าครับ
ศูนย์จุดสี่สามห้า ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ I รวม
ไอรวม
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น เราสามารถสรุปได้ นั่นก็คือฝั่งนี้นะคะ I รวม มีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง กระแสไฟฟ้าพอถึงจุด ที่แยกไหลมันก็จะแบ่งไป ตามอุปกรณ์ไฟฟ้า ทีนี้ครูถามนิดนึงว่า จุด C เนี่ย หนูตอบครูสิคะ จุด C มีกระแสไฟฟ้าเท่าไหร่ ไหลผ่านเท่าไหร่ เราเริ่มขยายผลแล้ว ครูถามว่าจุด C มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเท่าไหร่
ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ป่ะครับ
ถูกต้อง เพราะมันเท่ากับจุด B แล้ว จุด E ล่ะ กระแสไฟฟ้าเท่าไหร่
ศูนย์จุดสองสองห้า
ศูนย์จุดสองสองห้า
ใช่แล้ว สองสองห้า อ่ะ เก่งมาก ถือว่าน่าจะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาสรุปกัน